เราอยู่กันที่ซาฟารีเวิลด์ครับ มากับไอเฟลไอเอลนะครับเนี่ย เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปดูนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย นี่คือด้านหน้านะครับของซาฟารีเวิลด์นะ คนเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่มีแต่ชาวอินเดียนะฮะ ชาวอินเดียเยอะมากครับ โอ้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ คือปลาคาร์ฟนะครับ เนี่ยเป็นหมื่นๆตัวเลยครับ โอ้ เดี๋ยวปลาคาร์ฟที่ซาฟารีนะครับไอเฟลกับไอเอลนะครับกำลังดูปลาคาร์ฟนะฮะ เยอะมากเลย ครับบ่อใหญ่มากครับ น่าจะเป็นหมื่นๆตัวครับ เนี่ย เยอะมาก เยอะมาก เฟลเห็นไหมเยอะไหมลูก
โอ้ ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนนะ
สุดยอดครับ
ไม่เหมือนตัวเล่นเล่นเลยอ่ะ
เอล
ถ่ายรูปไว้ดิ
เอลกำลังดูอยู่นะฮะ
มีเนาะ
ปลาเฟลมาเร็วไป หนูอยากให้อาหารปลาเหรอฮะ แบ่งกันแบ่งกันเหลือนิดนึงแล้ว
ไม่เอาถุงไม่เอาถุงลูกถุงมาให้แม่ มาไป
อ่าโอเคบ๊ายบายปลาเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายปลา
บ๊ายบาย บ๊ายบายไปละ
ไม่ใช่บ๊ายบายปลาเลยเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่น
มาลูกปลา นี่นะครับจิงโจ้ครับดูจิงโจ้กำลัง อะไรน่ะเข้าร่มอยู่เหรอ โอ้ ไม่มีใครดูจิงโจ้กับพ่อเลย เห็นไหมจิงโจ้
เฟลดูจิงโจ้กับพ่อมั้ง
อันนี้นกอะไรครับเนี่ยระวังขี้นกนะครับทุกคน
เฟลเฟล
ก็อย่าไปจับนะครับขี้นกล้วนๆเลยครับไปเอามาเร็วลูกมา นกอะไรเอ่ย หนูรู้ไหมว่านกอะไรเนี่ย สีอะไรเนี่ยสีส้มเหรอ
มาดูลิงกุลังกุตัง
อ้าวเราอยู่กับพี่ลิงอุลังอุตัง ลิงอุลังอุตังเขาชื่ออุลังอุตังด้วยนะ
น่ารักกว่าพี่
เขาทำอะไรอ่ะทำไมเขาทำหน้าอย่างนั้นนะ เขาทำอะไรอ่ะ
มันน่ารักว่ะ จะลงเหรอลูก กุลังกูตังลูก
เขาชื่ออุลังอุตังไม่ให้กอริลลาทำไมเขาทำหน้านิ่งจังเลย ครับไอเฟลนะครับกำลังดูลิงอุลังอุตังอยู่นะครับตัวใหญ่มากเลยเนี่ย ดูที่เขาทำหน้านิ่งๆอ่ะ ซูมหน้าเขาสิ
ตัวด้านหลังตัวด้านหลังมันทะเลาะกันอะ
ทำไมหน้าเงาเงา ไม่เขาหน้าเงาเงา ทำอะไรอยู่
เขาทำท่าตลกมาก
ไปนะลิง
บ๊ายบายเอ๊ะบ๊ายบายมันดิ
บ๊ายบาย ตรงนี้นะครับคือคิวบานฟลามิงโก้ครับ ไปดูซิเนี่ยสวนฟลามิงโก้เยอะมากเลยครับนกเยอะมากเลย โอ้โหด้านในนะครับนี่มีนกฟลามิงโก้เต็มเลยครับเนี่ย กี่ตัวเนี่ย มันจะเป็นร้อยตัวแล้วฮะ ไอเฟลไอเอฟอยู่นี่เร็วมานี่เร็วมาดูกันเร็ว มาดูนกกันเร็ว นี่นกอยู่นี่ครับ นกฟลามิงโก้ เห็นไหม ทำอะไรกันอยู่
ก็ดูเฉยๆไม่จับนะคะ
ว้าว เขากำลังหาอะไรกินกันอยู่แน่เลย เฟลเห็นไหมครับ กี่ตัวเนี่ย เยอะมากเลยมาดูกันได้นะครับเนี่ยซาฟารีเวิลด์ นะครับนี่คือจิงโจ้จิงโจ้แดงนะครับนี่ สวนจิงโจ้แดงนะครับ จิงโจ้แดง บรรยากาศของเขานะครับเขาอยู่กันยังไงเนี่ยจิงโจ้แดง นู่น ไปเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับ นะครับดูช้างยิงลูกโป่งกันนะครับ โอ้เก่งมากนะ แม่นมาก โอ้ ยอดเลยครับดู โอ้ แตกจะหมดแล้วลูกโป่ง ไม่โดน สุดยอด ยิงลูกโป่งแตกเกือบหมดเลยฮะ มาดูความสามารถของช้างในการเล่นบาสนะฮะ อยากจะเล่นบาสให้ดูครับ เอาลูกบาสลงห่วงครับ ยอด ลงไหมเรียบร้อยหนึ่งลูก นี่แน่ นี่แน่ ดูครับดูครับ นี่แน่ เรียบร้อย สุดยอด ไปแล้วครับโอ้โห โอเคเฟลโดนแกล้งนะครับโดน มันเป่าน้ำใส่ครับเมื่อกี้ตบมือตบมือตบมือ มาเดี๋ยวมาอยู่ใกล้มันตรงนี้มันมันไม่ทำ มันทำคนตรงโน้น นะครับเห็นปลาแล้วมันก็จะเป่าน้ำใส่คนอื่นนะฮะ กำลังจะไปดูลีเมอร์หางป้องนะครับ ลีเมอร์หางป้องคือลีเมอร์ที่มีหาง เป็นสีขาวดำนะครับนู่น โอ้มีกี่ตัวเนี่ยตัวเล็กๆฮะ นู่นนู่นนู่น โอ้เฮ้ยอย่าไปจับกรงมันนะ ดูดิโอ้ เอาลีเมอร์ลีเมอร์ไอ้เฟยมาใกล้สิลูกมามาดูมาดูใกล้เร็ว ที่เราเห็นนี่นะครับคือตัวแมนทานีนะฮะ แมนทานีนะครับ ตัวใหญ่นะที่ลอยๆนะเรียกว่าแมนทานีนะฮะ อยู่กับปลาเต็มเลย แมนทานี นู่น ลอยอยู่ข้างหลังปลานะครับตัวแมนทานี มีใครเคยเห็นบ้างแมนทานี สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ซาฟารีเวิลด์นะครับเรามาดูโชว์ปลาโลมานะครับนี่คือ บรรยากาศนะครับก่อนที่จะมีการโชว์เกิดขึ้นนะครับ โอ้ มีคนเข้ามาดูเพียบเลยครับ นับดูได้ประมาณมากกว่า หนึ่งพัน คนครับ เดี๋ยวสักพักนึงนะครับจะมีโชว์ให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอให้ถึงเวลานะครับ ยังมีชาวจีนนะครับกับชาวอินเดียครับเยอะมาก
เข้าไปทางด้านสิงโตทะเลมีมินิเวิลด์ค่ะ ใช่ค่ะ สัมผัสแล้วก็ชนวนสีสันสวยงามนะคะนอกจากนี้ยังมีร้าน
ซาฟารีเวิลด์นะครับ
ด้วยนะคะร้านอนิมอลคาเฟ่
เคยเห็นหมีมั้งครับหมีทำไมนอนอย่างนั้นนะฮะ
แม่แม่ขอถ่ายหมีฝั่งนี้หน่อย หมีเอาเนื้ออะไรขึ้นมา
ทำไมหมีนอนอย่างนั้นล่ะ
หมีคาบมา
หมีนอนแบบหมีนอนกับพวกกานะฮะ ว้ายหมีมันกินอะไรนะ หมีกินเนื้อเหรอนะ หมีมันกินอะไรเห็นมันน่ากลัวเห็นไหมมันกินสัตว์ด้วยนะ
ไอเอลพูดสิหมีทำอะไรอยู่
ไอ้เฟลระวังนะเนี่ยถ้าถ้าถ้าดื้อนะเนี่ยหมีมันกินเราจริงๆเนี่ย โอ้โห กัดพวกเนื้อไก่หรือเปล่าฮะ น่ากลัวมากไปก่อนนะหมี
เฟลทำไมเฟลชอบแย่แย่งโทรศัพท์
บ๊ายบาย ตรงนี้นะครับคือควายป่านะครับควายป่าแอฟริกันนะครับนี่โอ้ยมันเหมือนควายบ้านเราไหมเนี่ย ครับ เห็นควายป่าไหมครับ
ไฟป่าไหมคุยกับ
เดี๋ยวพอให้ดูนะครับนี่คือควายป่าแอฟริกันนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน
ป่าไฟป่าว่าเรื่องอะไรนกกระจอกเทศ
ควายป่าควายป่า ควายป่าแอฟริกันอ่าอ่านว่าอะไรเนี่ย Cape เหรอ Cape buffalo
เทปบัฟฟาโล
Cape buffalo นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ดูก่อน ให้ดูควายป่าก่อนแล้วเราไปแล้ว บ๊ายบาย ควายป่าซาฟารีเวิลด์เจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน